ตอนนี้ผมอยู่กับกรรมการท่านหนึ่งที่ให้เกียรติมาเป็นกรรมการในการออกรางวัลด้วยนะครับ นั่นก็คือนักร้องจากค่ายมีเรคคอร์ดนะครับ คุณทีเจตเซตเตอร์นั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีคร
โอ้โห เป็นยังัไงบ้างฮะวันนี้ได้มาเห็นอะไรบ้างฮะ
บ โอ้โห ลุ้นครับผมก็ตื่นเต้นไปด้วยนะเพราะเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานครับผม
ครับ <laughs> ครับ ใช่ฮะเห็นถึงความน่าเชื่อถือน่าเชื่อมั่นและจะบอกประชาชนยังไงบ้างครับ
ผมจะบอกว่ามันโปร่งใสสุดๆไปเลยนะครับขนาดผมเองเนี่ยมาร่วมเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นไปจับเลยเนาะเพราะมันต้องมีการลุ้นอีกทีหนึ่งว่าใครจะได้ขึ้นไปจับนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก่อนที่จะเริ่มพิธีการเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าแบบเขาก็สาธิตให้ดูระหว่างแบบเครื่องมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ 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 ครับ
มีความโปร่งใสขนาดไหนซึ่งมันไม่มีทางเลยที่จะแบบไม่รู้จะทำอะไรให้มันโกงได้นะเพราะฉะนั้นมันน่าโปร่งใสสุดๆเลยครับ
ครับ ครับทั้งขั้นตอนแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ด้วย
ถูกต้องครับผมได้มาตรฐานสุดๆ
ครับวันนี้ขอขอบคุณด้วยนะที่ให้เกียรติมาเป็นกรรมการในครั้งนี้ขอบพระคุณนะครับ
ด้วยความยินดีครับขอบคุณคร
แต่ว่าคุณผู้ชมฮะก็หมดเวลาในการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่
ับขอบคุณครับ
16 พฤษภาคมแล้วนะฮะในช่วงนี้ผมสืบสกุลนะครับแล้วก็คุณพิพิธพลเนี่ยต้องลาคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
813